ามีกำลังนั่งแกะให้มามาช่วยกันทำบุญด้วยกันล้างถ้วยล้างชามกันก่อนนะคะ รวมทั้งกระติกใส่น้ำด้วยนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมขยันใหญ่เลย
ไม่มีอยู่
สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ววันนี้วารุตาจะมาที่วัดลำทองหลางนะคะ
ไปหาอาจารย์ก่อน
จะมาเอาพวก
ไม่รู้อยู่นี่หรือ
หม้อกระทะ ไปทำบุญที่บ้านค่ะ
แต่ของเรา เราต้องไปติดต่อทาง
วัดลำทองหลาง วัดลำทองหลางเป็นชื่อที่มาจากชื่อของหมู่บ้านนะคะ ก็เลยบ้านหมู่บ้านนี้ชื่อลำทองหลาง วัดก็เลยชื่อลำทองหลาง สดชื่นมากๆเลยค่ะ สายน้ำดอกไม้ วัดลำทองหลางก็เป็นสถานที่ที่ร่มรื่นทีเดียวเลยค่ะ แล้วตอนนี้พระ เจ้าอาวาสท่านก็กำลังสร้างโบสถ์ ใครที่มีจิตศรัทธาก็สามารถมาร่วมทำบุญร่วมสร้างโบสถ์กันได้นะคะ โบสถ์ยืนเด่นสง่าถ้าเสร็จแล้วคงจะสวยงามด้านดูเลยนะคะ ถ้าใครอยากจะร่วมด้วยช่วยกันมาสร้างโบสถ์ที่วัดลำทองหลางนะคะ สามารถที่จะร่วมบริจาคได้ เดี๋ยวให้คุณบัวชุมบอกนะคะ หมายเลขอะไร เพราะว่าเธอเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลาพอที่จะ ทำบุญเธอก็ใช้วิธีการโอนอย่างเดียวเลยค่ะ
สามศูนย์สาม
หมายเลขนะคะ สามศูนย์สาม
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
แปดห้าสองสี่
แปดห้าสองสี่
ธนาคารกรุงไทยค่ะ
ธนาคารกรุงไทย ชื่ออะไรลูกวัดลำทองหลางหรือ
ใช่ค่ะ ชื่อบัญชีวัดลำทองหลาง
ชื่อบัญชีวัดลำทองหลางนะคะ ขอย้ำอีกทีหนึ่งลูก
ค่ะสามศูนย์สาม ศูนย์หกสี่แปดห้าสองสี่ค่ะ
โอเค ก็วรุตาก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านที่ร่วมมาสร้างโบสถ์หลังนี้ให้สำเร็จด้วยนะคะ ห้าบาทสิบบาท ทำตามกำลัง ทำตามจิตศรัทธาของเราค่ะ คุณผู้ชมจะพาไปดูพระ พระประธานค่ะ พระ ประธานเนาะ
พระนาคปกสวยจัง
ไม่ไม่อดไม่อยากไม่ยาก
ลมพัดเย็นสบายร่มรื่นมากๆเลยค่ะ พร้อมกับเสียงระฆัง ช่อชฎาสั่นกระดิ่ง รู้สึกสงบแล้วก็ร่มเย็นมากๆเลยค่ะ พระประธานสวยงามมากๆเลยค่ะ โอ้ยถ้าเสร็จแล้วก็คงจะสวยงามน่าดูเลยนะคะ ย้ำอีกทีนะคะ ใครอยากจะร่วมทำบุญในการสร้างโบสถ์ที่วัดลำทองหลาง คนละห้าบาทสิบบาทตามจิตศรัทธาตามกำลังของเรานะคะ มาร่วมด้วยช่วยกันเพื่อทำให้พระพุทธศาสนาของเราอยู่ยั่งยืนไปจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานของเรากันค่ะ เขาก็มีมุ้งลวดกั้นเอาไว้ไม่ให้นกไม่ให้อะไรเข้าไปนะคะ ก็เป็นความร่มรื่นแล้วก็ตื้นตันใจเราสามารถที่มากราบไหว้พระพุทธรูปได้นะคะ ก็จะมีธูปไว้บริการนะคะ ยินดีเลยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่วัดลำทองหลางค่ะ นี่คือห้องเก็บอุปกรณ์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ มีอะไรบ้าง โอ้โห
มีกับข้าว
หม้อฟักมา นี่คือของที่ผู้คนมาบริจาคแล้วก็ทางวัดก็ซื้อด้วยใช่ไหมบัว มีแต่คนมีคนมาบริจาคนะคะมีที่ตักข้าว แล้วก็มีเขียง มีครก มีปิ่นโต มีครกมีหลายขนาดจะเป็นเล็กสากมีหมดเลยนะคะ มีบาตรแล้วก็มีแทงน้ำ แล้วก็นี่คือฝั่งของหม้อ หม้อจะมีหลายขนาดเลยนะคะ ใครจะจัดงานเล็กงานใหญ่ก็สามารถหาได้เลยนี่ค่ะ ด้านล่างนี่ก็จะเป็นฝาหม้อ ส่วนมุมนู้นก็จะเป็นมุมที่ถังแก๊สแล้วก็หัวเตานะคะ ส่วนมุมนู้นก็จะเป็นมุมกระทะค่ะ แขวนเอาไว้อย่างเป็นระเบียบ ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นหม้อหุงข้าวแล้วก็ด้านในนี้นะคะ ก็จะเป็นถ้วยเป็นชาม ถ้วยใส่น้ำซุป จานกินข้าว แล้วก็จะมีขันเขาเรียกว่ากระโถนสำหรับพระ มีมีหม้อ มีหม้อขนาดเล็กมุมนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มุมนี้ก็จะเป็นมุมช้อนจานสวักที่ตักข้าวที่ใส่แก้วน้ำ นี่ก็คือแก้วน้ำ ก็คือมีครบหมดทุกอย่างที่วัดถ้าจะจัดงานเราก็สามารถยืมมามาเช่าเนาะมาเช่าหรือมายืมก็ได้ค่ะ ที่นี่นะคะ ที่วัดลำทองหลาง ใครที่อยู่ใกล้ๆที่นี่นะคะ วรุตาก็อยากให้มาชมวัดตรงนี้ค่ะ คือหน้าหน้าเป็นวัดที่น่าศรัทธาจริงๆเลยค่ะ คุณวชุมกับลูกสาวกำลังเลือกจานจานจานชามค่ะ มาช่วยกันค่ะ ของทั้งหมดอยู่ในนี้แล้วนะคะ ทุกอย่างอยู่ในนี้ ก่อนถึงบ้านขอแวะดูของกินระหว่างทางก่อนค่ะ นี่แก๊บหมูกระเทียมหัวหอม แล้วก็นี่คือปลาส้ม แล้วก็นี้คืออะไรเนาะวารุตาลืมชื่ออีกแล้วค่ะ แล้วก็นี่ไอ้ผักกาดดอง มีน้ำพริก มีข้าวคั่ว มีถั่ว มี อ่า อ่า หน่อไม้ดอง มีพริก มีอะไรพวกนี้หมดเลยค่ะ แล้วก็มีข้าวโพดขายด้วยนะคะ แล้วก็นี่คือขนมจีนค่ะ ขนมจีน นี่ค่ะ ของวารุตาเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่มาทานกันด้วยกันค่ะ มีเครื่องปรุงนี้ค่ะ แต่ชิมก่อนปรุงนะคะ วารุตาสั่งผัดซีอิ๊วไปให้แฟนกับแม่ย่าด้วยค่ะ ผัดซีอิ๊ว นี่ค่ะ แม่ย่าบอกไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่เลยผัดซีอิ๊ว ฉันชอบผัดเส้นหมี่ธรรมดามากกว่าว่าอย่างนั้น นี่ค่ะ นี่คุณประชุมเอาอะไรมาคะ
เอามาขาย
เอามาขายเท่าไหร่คะเนี่ย นี่ค่ะ คุณประชุมเอามาให้ลองกองแล้วก็ฝรั่ง แล้วก็นี่ค่ะ แตงโมที่หั่นมาให้เรียบร้อยด้วยค่ะ น่ารักซิงๆเลยคนนี้ นู่นคนโน้นก็น่ารักค่ะ นี่คนนี้น่ารักไหมคนนี้ก็น่ารักค่ะนี่ค่ะ นี่ของที่เราขนมาจากวัดนี่ค่ะ ก็จะมีทั้งแก้ว มีทั้งกระทะ ช้อนชาม หม้อสารพัด นี่คือของที่เราซื้ออีกต่างหาก แล้วก็นี่ก็เหมือนกัน นี่สามีกำลังนั่งแกะให้มา มาช่วยกันทำบุญด้วยกัน ล้างถ้วยล้างชามกันก่อนนะคะ รวมทั้งกระติกใส่น้ำด้วยนะคะ นี่ค่ะ คุณผู้ชมขยันใหญ่เลยนี่คือจานใบละยี่สิบบาท วรุตาซื้อมาค่ะ ส่วนนู้นก็ยี่สิบบาทเหมือนกันค่ะ แม่ย่ากำลัง ตากเสื้อผ้าทำความสะอาดเก็บข้าวของทุกอย่างเลยค่ะ นี่คือผลงานของเรา คุณผู้ชม สามี แล้วก็วารุตา ทุกอย่างสะอาดสะอ้าน แล้วก็พร้อมที่จะไปใช้ในงานบุญของเราแล้วค่ะ ก็จะมีถ้วยชามมีอะไรทั้งหมดกาละมังมี กระติกใส่น้ำเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวรอคอยชม ในคลิปต่อไปนะคะ